สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรสองตัวบนตรง เก้าชุดตรง ชนเก้าชุดตรงชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าหากชอบแนวนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่ม คำนวณกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาผมก็ได้คำนวณไว้ให้แล้ว ไม่ใช่แล้วหลุดนะครับสี่ชุดตรง หลุดเลยปรับเป็น เก้าชุดตรงนะครับ สูตร A B เอา สิบ บน หน่วย สิบได้แปดเก้าสาม แปดเก้า สาม หลักหน่วยได้สามสี่เก้า สามสี่เก้า สูตร B หลักสิบคำนวณแล้วได้สามห้าแปด สามห้าแปด หลักหน่วย ได้แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ จับชนเด่น แปดสามแปดสี่แปดเก้า แปดสามแปดสี่ แปดเก้า เก้าสามเก้าสี่เก้าเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเก้า สามสาม สามสี่ สามเก้า ส่วนนี้จับคู่ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดแปด แปด เก้าแปดศูนย์ สองสูตร มาสักสูตรไหม เด่นมาโชน เด่นสิบหน่วยบูน ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสามเก้า แต้มสิบหน่วยบูน สองห้าเจ็ด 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 ที่ชนกันสอง ที่เด่นสูตร สูตร A ตัวเด่นจะในวงกลมแปดเก้าเก้าสาม สามสี่สามเก้า สูตร B สามเก้าห้าศูนย์แปดเก้า สมมติเอาหลักร้อยมาจับสาย หลักร้อยสรุป ถ้าสรุปแล้ว มาตรงที่แปด ร้อยมาจับใส่ดู หลักร้อยมาจับใส่ก็จะได้สามตัวตรง สี่ชุดตัวนี้สี่ชุดเนาะ ให้ได้ สามแปดเก้า สามเก้าให้แปดสิ ร้อยเป็นแปด หรือมันจะมาสาม แปดแปดเก้าแปด เก้าสาม แปด สามสี่ แปดสามเก้า vs แปดสามเก้า แปดห้าศูนย์ แปดแปดเก้า ตัวนี้สูตร A นี่สูตร B แต้มร้อยสิบหน่วย แต้มร้อยสิบหน่วยคืออะไร สามเจ็ดสองห้าหก แปดแปดเก้าแต้มห้า แปดเก้าแต้มห้า แปดเก้าสามเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ไม่มี แปดบวกเจ็ดได้ห้า แต้มห้ามี แปดหนึ่งบวกเก้าแต้มศูนย์ไม่มี หนึ่งบวกเก้าแต้มศูนย์ไม่มีไม่ชน แปดบวกห้าแต้มสามชน มีแต้มสาม แปด แปดแปดเก้าแต้ม หกบวกเก้าได้ห้าแต้มห้ามี มีชนมีชน ชนแต้ม จะเด่นสุดในวงกลมนะครับ หนึ่งสค หกเจ็ด ชุดนี้ไม่ชนแต้ม แต่ชน ชนเด่น นี่ชนเด่น ระวังตัวนี้ด้วยเนาะ ชนกัน ทั้งชนกันทั้งชนแต้มก็คือตัวนี้เนาะเด่นสุด หนึ่งสค หกเจ็ด ใครจะเลือกนอกจากนี้ก็ได้นะครับตามใจชอบเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ